สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามากินตุ้มปริงนะครับผมโอ้นี่ครับหรือว่าภาษาไทยลูกหว้านะครับ เป็นผลไม้ป่านะครับ ออกผลปีละหนึ่งครั้งนะครับ วันนี้เราได้กินก่อนใครในสยามหรือเปล่าไม่รู้ครับ ลูกใหญ่ครับ เป็นลูกหว้าพันธุ์นะครับ ตุ้มปริงภาษาเขมรเรียกว่าตุ้มปริงนะครับ อ่ากินแล้วผลจะเป็นสีม่วงนะครับ ตอนนี้ดูลิ้นก่อน อันนี้เรายังปกตินะครับ เวลากินแล้วมันจะเป็นสีม่วงนะครับ เดี๋ยวกินให้ดูว่า เฮ้ย อืมหวานนะครับ มันจะมีความฝาดนิดนึงนะครับ ฉะนั้นถ้าเรากินให้อร่อยนะครับเราเก็บไว้ลืมต้นสัก สองสาม วันนะครับ มันจะอร่อยเลยครับ ดูผลข้างในครับ เป็นสีม่วงนะครับ ผมเนี่ยฮะ อืม ครับเม็ดออกเราไม่กินเม็ดนะครับ อร่อยนะครับ หรือจะทำน้ำจิ้มนะครับ กินน้ำจิ้มอร่อยเลยครับท่านผู้ชมครับ นี่ฮะ ผลสีดำๆแบบนี้เลยครับ ผลไม้ป่าครับ นี่ฮะ อร่อยครับ อืม ลูกใหญ่นะครับ ถ้าเป็นของที่อยู่ในป่านะครับ มันจะมีหลายพันธุ์นะครับ พันธุ์ลูกเล็กๆนะครับ ภาษาเขมรเรียกปริงบาย มันจะเล็กๆ แต่มันก็อร่อยนะครับ เนาะ เล็กๆมันอร่อย แต่เวลากินเราต้องกำกินงอบกินไปเลยแบบนี้นะครับ เนาะ ถ้ากินทีละเม็ด มันน้อยนะครับ กว่าจะอิ่มก็เยอะเหมือนกัน ต้องกินเป็นกำนะครับ แต่ถ้าเป็นลูกใหญ่นี่ครับ เราจะกินเป็นเม็ดๆเลยเพราะลูกมันใหญ่นะครับ ดูครับ เท่าองุ่นเลยครับ ใหญ่มากเลยครับท่านผู้ชมครับ ใหญ่นะครับ อืม ถ้าไปแช่ตู้เย็นครับ เพิ่มความเย็นหน่อย ก็ทำให้รสชาติดีขึ้นนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ ไปซื้อที่ตลาดนะครับ ตลาดระบะเจียน้ำอำเภอลำดวนครับ เป็นผลไม้ที่ขายดีมากนะครับ เขาเอามาแป๊บเดียวหมดเกลี้ยงถุงละยี่สิบบาทนะครับ ถ้าใครมีขายนะครับ เนี่ยเป็นผลไม้หนึ่งที่ขายดีนะครับ หลายคนชอบกินนะครับ นะครับ เดี๋ยวตอนที่ผลผลิตตามทุ่งนามันมี มันก็จะเกือบๆที่เราจะทำการไถนานะครับ มันจะมีตามทุ่งนานะครับ ความอร่อยก็อยู่ที่เราเก็บนะครับ ถ้าเราเก็บมันสุกนิดเดียวมันก็จะฝาดๆนะครับ แต่ถ้าเราเก็บให้มันสุกเต็มที่มันก็จะอร่อยนะครับ แต่ถ้าการขายถ้าเราเก็บมาสุกเละๆนะครับ มันก็ไม่อร่อย มันก็ไม่น่ากินครับ ฉะนั้นเราต้องเก็บมาพอดีนะครับ แต่ท่านผู้ชมควรที่จะเอาไปบ่มไว้ก่อนนะครับ ให้มันลืมต้นก่อนนะครับ ให้มันจำต้นมันไม่ได้นะครับ มันก็เลยหวานนะครับ อืม อร่อยครับ อย่ากลืนน้ำลายตามผมนะครับ อร่อย <coughs> นี่ครับ ยิ่งกินยิ่งอร่อย ยิ่งติดใจนะครับ ลิ้นก่อนครับว่ากินแล้วลิ้นจะเป็นยังไงครับ โอเคก็มาเรียกน้ำย่อยประมาณนี้นะครับ ผมมาโชว์นะครับนี่ฮะ ตุ้มปริงหรือภาษาเขมรนะครับ ภาษาไทยเรียกว่าผลว่านะครับ เอามาโชว์ประมาณนี้นะครับ ให้เรียกน้ำย่อยนะครับ ผมว่ามีหลายคนต้องหิวแน่นอนนะครับ โอเค วันนี้ก็ไปแค่นี้ bye bye ครับผมฝากติดตามช่องเกษตรเมืองช้างกดแชร์ด้วยครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ